สวัสดีครับทุกคนผมแมมโบ้ครับ เดี๋ยว part นี้จะมาสอนวิธีการนะฮะ หารายได้จาก TikTok นะครับ ซึ่งตอนนี้ TikTok เปิดตัวแล้วนะครับว่า ถึงจะยังไม่เต็มร้อยนะครับ ในการเปิดสร้างรายได้นะครับ แต่ว่า มันก็ยังมี action หนึ่ง reaction หนึ่งที่เขาทำฮะ แค่เข้าไปดู TikTok หรือว่าชวนเพื่อน มาดู TikTok เนี่ยเราก็สามารถได้เงินจาก TikTok แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันเลยครับว่าทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นให้คนเข้าไป TikTok ครับผมไปที่โปรไฟล์ของเราครับ จากนั้นทุกคนจะสังเกตเห็น แถบสีเหลืองๆด้านบนนะฮะ ให้ทุกคนกดเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้ครับคือของเรานะครับ โดยการชวนเพื่อน นะครับ และรับไปเลย ยี่สิบสอง บาทอยู่บ้านก็สามารถรับเงินสดได้นะครับ วิธีการก็ง่ายๆครับผม หนึ่งครับ แชร์ลิงก์คำเชิญของคุณและรหัสเชิญของคุณนะครับ ลิงก์คำเชิญก็คือไอ้ตัวนี้ครับ รหัสเชิญนะครับ ทุกคนสามารถคัดไป ลอกใน ลอกไปโพสใน Facebook ใน Instagram ใน YouTube อะไรก็ได้นะครับ เพื่อให้เขาเข้ามาดู นะครับแค่แค่แชร์ช่องของเราแค่แชร์รหัสของเรานะครับสองหากเป็นหากเพื่อนดาวน์โหลด TikTok นะครับ ผ่านลิงก์เชิญของคุณหรือว่าส่งรหัสเชิญของคุณน่ะ คุณจะเริ่มได้โบนัสเงินสดหลังจากที่เพื่อนของคุณเข้าสู่ระบบนะครับ และข้อสาม อันนี้สำคัญนะครับ ทุกคนฟังให้ดีนะครับ คุณจะได้รับ สี่ บาทเมื่อเพื่อนของคุณเข้าสู่ระบบและส่งรหัสอ้างอิงของคุณ หากเพื่อนของคุณใช้ TikTok สิบ นาทีทุกวัน รวม สาม วัน เจ็ด วัน สิบสี่ วัน คุณจะได้รับเป็น สี่ บาท สาม วันเนี่ยได้ สี่ บาท เจ็ด วันได้ หก บาทนะครับ สิบสี่ วันได้ แปด บาทตามลำดับนะครับ คุณจะสามารถถอนโบนัสเงินสดของคุณและสนุก และสนุกกับมันนะครับ เดี๋ยวผมจะมา reaction ให้ดูว่าเราควรจะทำยังไงนะครับ ถ้าเชิญนะครับแค่คัดลอกรหัสก็คือแค่จิ้มเข้าไปตรงคัดลอกตรงนี้เองนะครับทุกคนก็ เอาไปโพสได้เลย หรือว่าใครจะเชิญจากตรงนี้ก็ได้ครับ กดเชิญเข้าไปนะครับ มันก็จะมี หน้าตา ขึ้นมาเยอะแยะมากมายให้เราแชร์แบบไหน ไลน์ Messenger ข้อความ Facebook อีเมล หรืออื่นๆนะครับ ในที่นี้ขอเป็น Facebook แล้วกันนะครับ โพสอะไรสักหน่อยนะครับ ดู อ่าประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วกดโพสต์ลงไปนะครับ แค่นี้เองครับทุกคนเพื่อนที่เข้ามาดูหรือว่าเพื่อนที่เข้ามา เล่น TikTok ใหม่เนี่ยหรือว่า ใครก็แล้วแต่เนี่ยที่เข้ามา ทำกิจกรรมใน TikTok เนี่ยดูคลิปดูอะไรเนี่ยในระยะสามวันเจ็ดวันตามกำหนดทุกคนก็จะได้เงิน ตามนั้นนะครับ ง่ายๆแค่นี้เองครับ ใครที่เล่น TikTok อยู่แล้วนะครับไม่ควรพลาดนะครับ ครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้แมมโบ้สวัสดีครับ